ทางนี้ เออ อ้าว ไอ้ไทยตูที่นี่ เป็นยางกัดพร้อมมั้งเนี่ย
ฮะ
ตูดมันเป็นยางกัดปะ
ไม่นะ น่าจะไม่นะ แต่มันนึ่งได้อยู่
อืมอืม
แต่ว่ามันไม่รู้ว่าเป็นยางกัดหรือเปล่า
อืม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 โอเค โอเคอยู่นะ
พอแล้วมั้งเดี๋ยวอ้วก
พอแล้วค่ะ
ยังไงลูกคะ
ของเล่นใหม่ โอ้ไม่ยอมด้วยโอ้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 
โอ้โหไม่ยอมด้วยนั่นนั่นนั่น
อืม อืม
มันไม่ใช่ของเล่นน่ะสายไหม มันแปรงสีฟันนะ
อะไรติดเนี่ย
อือหือ คันเหงือกก็น่าดูเลยดูนะ
คันเหงือก ฟันบนจะขึ้นด้วย
อือหืออือหือ นี่ลูกหนูว่าอยู่แค่เนี้ยหนูของหนูอ่ะนี่ของหนูแปรงแค่ตรงนี้นี่นี่เออนี่แค่ตรงนี้นี่เออ อือหืออือหือ
<laughs> มายื่นหน้าใส่อีก โอเค โอเคยัง โอเค เร็วๆโอเคกัน
โอเคเป้าโอเคยัง
โอเคกันอ่ะเอาเอาโอเคกันทำโอเคกัน โอเค โอเคกัน
โอเค โอเค
เออเร็วสิโอเคกัน เอออ่ะโอเค เนี่ยโอเคกันโอเค เร็ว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 
อืม ไม่โอเคแล้วจะเล่น
ไม่โอเคเราจะเล่นแล้วเคี้ยวใหญ่เลยเก๋
พอแล้ว